งามสุดยอดเลย โอ้ย แฮ่งเก็บแฮ่งม่วนเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เด้อเดียงดัง เด้อเดียง เด้อเดียง เด้อเดียงดัง กล้องเด้อจ้าเด้อ <laughs> ว่าสิพาอันเก็บผักชีล้อมพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้นี่ เห็นทางนี้มันเขียวๆ ก็เลยพาย่างออกจากมุมนั่น สิบ่ได้พาย่างกลับไปหม่องเก่าบ่ มันบ่เขียวงามคือหม่องหั้นแหม แล้วมันบ่ค่อยมีพร้อมพ่อแม่พี่น้องจ้า นึกว่าสิมี <laughs> พุ้นน่ะ เขียวๆ พุ้นจะอิหยังบ่ฮู้คือกัน เขียวอยู่หังบ่แม่นผักชีล้อม แต่เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งอยู่ เดี๋ยวจะพาไปจอบดูอยู่ ก็สิย่างเลาะมา ย่างเลาะมาเบิ่งอัน เพื่อพ้อเห็ดนำ ช่วงนี้เห็ดมอเรลมันออกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเจอเห็ดจ้ะ แต่ก็บ่เห็นพ้อดอกดอกพี่น้องเอ้ย มาดามลาวมักเลาะ ขอให้ได้สำรวจก็ยังดี สำรวจนิดนึงก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะ ปวดใจกับกล้อง ขากล้องตัวนี้ มันหมุนรวยกล้วยรวยกล้วยไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวใส่เบิ่งดอกไม้อีก ดูดอกไม้ดูวิวสวยๆ ก่อน โอ้ แมงมาตอมหัวบัดนี้ แมงภูตอมหัว พุ้นนะ ดูดอกไม้ไปด้วยพุ้นนะ อุ้ย วิวร้อยล้านนี่พี่น้อง ทางใต้น่ะจะมันงามคักพุ้นนะ งามบ่หมู่เจ้าวะ งามสุดยอดเลยเนาะพุ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย โพดโธ่ โม่บักแตง ใส่ ข่อยเห็นผักชีล้อมหนึ่งได้ ข่อยสิไปเก็บ เก็บจักหน่อยไปไว้ไทย ลวกกินน้ำพริก ไว้ถ้าอ่อมเนาะ ถ้าบ่มีหม่องนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องข้ามไปเก็บพุ้นละ หม่องที่เก็บผักเสี้ยน มีอยู่ มีอยู่ พี่น้อง เลือกเอา นี่ นี่จ้า ผักชีล้อม มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่จ้า ชีล้อมอ่อนๆ เนาะ เนี่ยอ่อนๆ อ่อมแซ่บแท้เด้อพี่น้องเอ้ย มาดามเราก็เคยอ่อมให้กินแล้วล่ะ แต่ว่าหม่องจังซี่ก็เก็บง่ายกันเนาะ เห็นแต่ยอดเพิ่นจังซี่เลยแหม เดี๋ยวมีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ เดี๋ยว โอ้ย ซี่ล้อม เนี่ย เด็ดจังซี่นะ หอมคือกิน คือยอดบักกอกเลยแหละพี่น้องจ๋า ลักษณะของเพิ่น หลายเติบอยู่พุ้นน่ะ โอ้ ไคแน่อยู่ตัวละ หลายเติบอยู่พี่น้องจ๋า เก็บผักชีล้อมกันเลยจ้ะ ให้เก็บเอาอ่อนๆ จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักชีล้อมมันค่อยแซ่บ สวยสวย เป็นอ่อนๆ กำลังขึ้น งาม อ่อนๆ เลยจ้า อุ้ย เสียงท้องมาดามฮ้อง บ่งบอกว่าหิวข้าว รุ่นนี้แฮงแซ่บเด้อพี่น้อง ขอบอก เนี่ย รุ่นเนี้ยเนี่ย ยิ่งอร่อย โอ้ย เอาละท้องเอ้ย ก็สิฮ้องประจานกันขนาดนั้นเลยติ ก็บ่ทันได้กินข้าวอีหลี ยามใดก็ยามนั้น งามงาม ในกะต่าผักเสี้ยนของคลิปก่อนเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่า เอ้า มาดามไปลักเก็บผักเสี้ยนแต่ยามใดในกะต่า มันบ่แม่นเด้ พ่อแม่พี่น้องลางคนก็สิว่า เอ้า คือบ่เก็บผักเสี้ยนให้เบิ่งนำ คือมีแต่ผักเสี้ยนในกะต่า ชี้แจงก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจผิด แบบนี้เก็บง่ายคือกันจ้ะ มันแนมเห็นยอดเพิ่นเนาะ แบบว่าใบมันบ่หลายเห็นไหมพี่น้อง เลิศจ้ะเลิศ แนมเห็นยอดอ่อนๆเพิ่นน่ะแหม ซัดเลยนะ เก็บง่ายขนาดเลย นี่จ้ะ หอมมาก หอม นี่เด้อพี่น้อง เอาสิบอกอีกนี่ ลักษณะเพิ่นสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีคำถาม ถามมาหลายคือกัน ถามมาดาม อยากเบิ่งชัดๆ คือฮู้ได้ว่ามันกินได้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เพิ่นสิได้ไปเก็บกินนำจั่งซั้นน่ะนะ แต่ว่าก็ศึกษาเบิ่งในหนังสือนำเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่มันก็อาจจะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ว่าเพิ่นในหนังสือเพิ่นเขียนไว้จั่งใดว่ามันกินได้บ่ นี่ ผักตัวนี้นี่ เขาไปเฮ็ดสลัดเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เอาไปตกแต่งจานให้สวยงาม ก็กินนำนั่นล่ะ ตกแต่ง ผักที่เอาไปตกแต่งมันก็กินได้อยู่แล้วเนาะ แพทเบิ่งในหนังสือดอก แพทเห็นเขาเฮ็ดเป็นรูปไป <laughs> ผักตัวนี้จ้ะ ชื่อหยังบุล่ะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อ เอิ้นแต่ผักชีล้อม ผักชีล้อม ไปเบิ่งผักกวางตุ้งก็แก่เบิดแล้วพี่น้อง ผักกวางตุ้งแก่เบิด ลางหม่องก็แก่แล้วเนาะ เพราะลางหม่องก็เห็นบ่ดอกมันออกคักแล้ว โอ้ หลายหลายพี่น้องพุ้นนะ เต็มอยู่พุ้นนะ มา มา มาเอาทางพี้ อุ้ย ดอกไม้ก็จะแม่นงามคักพุ้นนะ อุ้ย โพดโพ บักโม่บักแตง นี่ โอ้ย หม่องนี้เป็นดงเลย โอ้ย พี่น้อง เลิศบ่คะนี่ <laughs> นี่ดงหนึ่งเลยนี่ ดงผักชีล้อม ดงหนึ่งเลยจ้า เยอะเป็นดงเลยนะคะ เก็บต่อเลย เยอะเป็นดงก็เก็บเอา เก็บเอาให้พอละมาดาม ไปไว้ถ้ากิน ลวกตำแจ่วขึ้นหั่นจะแซ่บคือกัน งาม เพิ่นกำลังปงเนาะ กำลังงามๆแหม รุ่นนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ พันธุ์แก่ นี่ใบสีนี้แก่แล้วเนี่ย ดูลักษณะความแตกต่างใบแก่กับใบอ่อนเด้อ ใบอ่อนเพิ่นจะเป็นมันๆอยู่ดอก สังเกตดู บ่อึดแต่แนวสิเก็บหน้านี่ เก็บเข้าไป ผักบ่ได้ซื้อเลย แพทบอกเพื่อนร่วมงานว่าผัก ฉันบ่เคยซื้อกินจักเทื่อเด้อ ซั่นดอก <laughs> ฉันเก็บเอา แต่ว่าเขาว่าดีแล้วเธอฮู้จักผัก ฉัน คันฉันบ่ฮู้ เขาว่าบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาเก็บไปให้ก็กินอยู่เด้อล่ะ <laughs> แต่ก็บ่ได้เอาไปให้เพิ่นซุ่มสี่ซุ่มห้าดอก ผักที่เอาไปให้ก็มีกระเทียมป่า ผักกวางตุ้ง ถ้าผักแบบนี้บ่กล้าเอาไปให้เขาดอก ย้านเขาถามแล้วบอกเขาบ่ถืกหั้นนะพี่น้อง เนาะ ก็เอาผักที่คุ้นเคย เขาคุ้นเคย เคยกินนั่นล่ะไปให้เขา เรื่องของเรื่อง เฮาก็บ่ได้ว่าสิเก็บซี้ซั้วไปให้เขาดอก เก็บอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาไปให้เขากินเห็นไหม บ่ได้ให้เขากินซี้ซั้ว นี่ เป็นไงคะ อ่อนอัวหลัวงามบ่ งามเนาะ สวยมาก สวย สวย เลือกเอาอ่อนๆ นะสิ นี่ เห็นบ่ นี่ พี่น้อง เนี่ย อ่อนๆ เยอะแยะเลยผัก เออ ถนนเส้นนี้รถแล่นดีอีหลี แล่นตลอด ตั้งแต่มานี่แล่นอยู่บ่เซา เขาเจ้าเพิ่งเลิกงาน สงสัย คนอยู่แบบว่าในเส้นในอันท่งก็หลายเนาะ มันเป็นเส้น ตัวนี้มันเป็นเส้นผ่านท่งไปหาเมืองที่แพทอยู่เด้อจ้ะเด้อ เมืองไวเลอร์ อ่อนๆ เลย เห็นป่ะจ๊ะ งาม อ่อมนี่ โอ้ย โยนใส่เลย แล้วก็เอาขึ้นนะพี่น้อง <laughs> แซ่บสุดยอด ท้าวกินแต่ตอนผักแล้ว <laughs> ตอนไก่เอาใส่เป็นเหมือดซื่อๆ แต่ว่าที่กินน่ะกินผัก เทิงแพทเทิงพี่จอย อ่อมใส่ไก่อยู่เพิ่นว่า แต่ว่าท้าวกินแต่ตอนผักซะใหญ่ ส่วนใหญ่ มันน่ะแซ่บแซ่บอีหลีเลย แต่ว่าคันสิเฮ็ดให้แซ่บก็แบบทางของเฮาก็เอาไปเอิงไปออมนั่นล่ะ คันสิไปเฮ็ดสะเลิงสลัดคือฝรั่งก็บ่ถืกทางเฮาดอกพี่น้อง มันบ่แม่นทางของเฮาเห็นไหม นี่ มันบ่แม่นแนวของเฮา เว้าง่ายๆ เนาะ แนวของเฮามันต้องออม ลวก จิ้มป่นจิ้มแจ่วก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ แนวทางอาหารอีสานบ้านเฮา ของแซ่บอีสาน นั่น นั่น โอ้ย ภูมิใจผักในกะต่าพุ้นนะ ผักชีล้อมอ่อนๆ เห็นบ่นี่ แล้วผักเสี้ยน เฮ้ย โพดโพโม่บักแตง เดี๋ยวเพิ่น ถ้าเพิ่นได้เก็บผัก ถืกใจเพิ่น เก็บผักเก็บเห็ดก็ถืกใจเบิดนั่นล่ะ ขอให้ได้เก็บ เนาะ เพียเพิ่นกำลังสิป่ง เห็นบ่พี่น้องพุ้นนะ นี่สิได้เก็บอีกอยู่นี่ คันมีเวลามาเก็บเนาะ มาเก็บอีก หาอยู่หากิน เอื้อยออกไสเนาะ เอื้อย ไปดงขนามั้ง เอื้อยสวย ม่วนฟินนำกันคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปนำกัน สนุกสนานเฮฮาด้วยกันเหมือนเดิม ม่วนนำเอื้อยแล้วก็มาม่วนในน้อง ม่วนในน้องแล้วก็ไปม่วนในเอื้อยเขาว่า เนาะ นี่จ้ะ สวย แนมบ่เห็นเมื่อกี้ ยอดเพิ่นป่งใหม่ๆ พี่น้องจ๋าเบิ่ง เนี่ย ที่เพิ่นอ่อนๆ นี่แหมเนาะ อ่อนงามค่ะ โอ้ย บักหอย ไม่ต้องกลับบ้านกับเรา ไม่เอา เราไม่เอาเธอกลับนะ เธออยู่เฝ้าป่านี่แหละ บ่ต้องเมือ บ่เอาเมือนำแล้ว หอยเหย เอาไปเลี้ยงกันหนีเบิด หนีไปอยู่หม่องอื่นเบิด ไต่ไปหม่องอื่นเบิด เพิ่นบ่อยู่แหมพี่น้อง ไม่อยู่ ไม่อยู่ พ่อแม่พี่น้องถามหาอยู่ว่าหอยสิเอามาเลี้ยงเป็นจั่งใดแน่ๆ ก็บ่เห็น บ่ทันได้เห็นเพิ่นออกมาอยู่ปีเนี่ย เดี๋ยวคันลาวออกมาก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ แต่สิเหลือจักโตบุ เอามาบักตั้ง 30 โตพุ้นน่ะเนาะ จักโตบุจำบ่ได้ แต่เอามาหลายอยู่ เอามาหลาย ถ้าเบิ่งกันว่าลาวสิออกมาให้เฮาได้เห็นบ่ บ่แน่เพิ่นอาจจะบ่ทันไปไส เพิ่นอาจจะอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ทันถึงเวลาออกมาให้เฮาเบิ่งเนาะ ถ้าลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ คือเห็บ แต่โอ้ย เห็บไต่มาดามแล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เห็นบ่โตเห็บนะ ระวังเด้อ เดี๋ยวปิดกล่องปัดเห็บก่อนเด้อ เห็บสิขึ้นมาดาม คันเพิ่นได้จอนี่ โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย คันลาวได้กัดมาดาม คัน เดี๋ยวเอาเห็บออกก่อน เอาเห็บออกก่อน บ่ปิดดอก กล่องถือไว้จั่งซั้นล่ะ นี่โตเห็บเห็นบ่ ออกไป กลับไปนี่ต้องไปอาบน้ำซักเสื้อผ้าเลย เปลี่ยนเสื้อผ้า อันตรายเห็บ คันคนแพ้ก็อันตราย คนบ่แพ้ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็บเพิ่นสิอาศัยอยู่ในป่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นมาในสัตว์เนาะ ในกวางป่าในอิหยังซี้ โอ้ย งามคัก เก็บม่วนบ่แพ้ผักอื่นคือกัน เด็ดมันขนาดเลย งามคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เอาอีกจักหน่อยก็สิพอแล้วล่ะ แต่ว่าหลายหลายเด้อ เก็บบ่เบิดดอก เอาแต่พอกิน หิวข้าวแล้ว สิเมือแล้ว งามสุดยอดเลย โอ้ย แฮงเก็บแฮงม่วนเนาะพี่น้อง เนี่ยแฮงเห็นอ่อนๆ จั่งซี้นี่ เฮ้ย เพลินคัก หยุดเก็บบ่ได้เลย <laughs> สวยมากพี่น้องจ๋า อุ้ย งามงาม งามแฮง เอาอีกจักหน่อย เอาอีกสักนิดนึง ไปออมมันยุบเถอะเด้ ยุบ พุ้นน่ะ เฮ้ย อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย หลายคัก เดี๋ยวเอาใส่กะต่าก่อน ย้อนมาใหม่ โอ้ย เพียนะ งามมากเลย ภูมิใจหลายผักในกะต่า ที่ทั้งหม่องเป็นกอเป็นกำเนาะ เอ้ย เจ้าคืองามคักแท้ หึ อ้วนรั่วอยู่แหม แฮงเด็ดแฮงมัน มันจนหยุดไม่ได้เลย สิเมือกะแถมแหน่ แถมแหน่เพิ่นว่า มักแถมเด้อนี่มาดาม ยอดอ่อนๆ อวบๆ จ้า ยอดอ่อนๆ อวบๆ จ้า แต่ว่ามันหลายอีหลีเด้อพี่น้อง แนวให้เก็บกินน่ะ หลายคักหลายแน่อีหลี คือพ่อแม่พี่น้องว่า มันหลายแฮง หลาย แนวสิเก็บกินน่ะ บ่อึดบ่อยาก งามก็งาม เพิ่นอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย เห็นบ่ เพีย ยืย โพดโพแล้ว พุ้นน่ะ ยอดเพิ่น เฮ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งยอดเด้อ ยอดอ่อนๆ อวบๆ เนี่ย นี่ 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 เนี่ย ยอดอ่อนๆ อวบๆ นี่ โอ้ย ไป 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 ไปอีหลีละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแถวหน้า มื้อหน้ามาเก็บใหม่มาดาม แฮงเก็บแฮงอวบแฮงงาม เนาะ นี่ ป๊าด อวบคักอวบแน่ เฮ้ย ไป ไป พอ พอ พออีหลี ไป พ่อยังกำลังยังลักเด็ดอยู่ สุดยอดความงามเลยพี่น้อง มึงติล่ะ เฮ้ย นี่ นี่ถ้าอ่อม อ่อมได้ทั้งสองผักเด้อจ้ะเด้อ ทั้งผักเสี้ยน ทั้งผักอันนี้ล่ะ อุ้ย ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็พี่จอยเด้อจ้ะเด้อ Enjoy Lifestyle in Denmark สองพี่น้องเพิ่นพาม่วน พาฮา พาเก็บผักป่า เก็บผักทะเล เก็บเห็ด เก็บทุกอย่างที่กินได้นะคะเนาะ ดอกไม้ก็สวย ผักก็สวย กำไรชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปแล้วนะคะ อ้าว มีเห็ดหูหนูพร้อม นี่หน้าฝนก็สิได้มาเก็บเด้นี่ นะ เห็ดหูหนูแห้งเห็นบ่พุ่นนะ โอ้ย ไปไปไปพี่น้องจ๋า ครบวงจรจริงๆเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮงๆรวยๆจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ จากไปด้วยภาพและวิวและบรรยากาศสวยงามพุ่นนะ มีฮอดลำธารพุ่นเด้อพุ่นนะ อุ้ย ไปวิว 100 ล้านอีหลีจ้ะ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ม่วนแฮง